คนที่
ให้น้องพี่มีคำถามจะถามเองเองว่าใครที่มันตึงที่สุดในวงการเกมในเพจ Facebook วะตึงสุดก็คนนี้ครับคนดูอย่าด่าพี่เขาเลยจริงครับน้องไอ้ที่น้องไอ้ที่น้องคนนี้พูดถูกไอ้เหี้ยไอ้กูถามพวกมึงนี้ทุกคนเลยพวกมึงมึงพวกมึงมาเยียงพวกมึงพวกมึงมายืนหน้าเป็นเรียงหน้ากระดานดิตรงนี้ตรงนี้มายืนเรียงหน้ากระดานดิยืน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 เลยยืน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 ได้ยืนดิเออยืนยืนเอ้ยมึงยืนดีดีดีโอ้
ไอ้ย
ไอ้เหี้ยไม่พวกมึงยืนกันไม่ใช่กูไม่ใช่กูยืนมึงยืนกันสามคนเออเอาคนนี้ก่อนคนนี้เลยมึงว่าใครหล่อที่สุดและเก่งที่สุดในเกม
พี่
พี่ไงครับพี่ไง
ชื่อ ชื่ออะไรแล้วชื่ออะไรครับแล้วชื่ออะไร
พี่เป๊กแนะนำตัวไป
ผมใช่ไหมพี่
ไม่ไม่กูหมายถึงกูอะชื่ออะไร
อ้าว
เร็วเร็ว
ไอ้เหี้ยนี่ออกไปคนนี้
มาเลย
กูชื่ออะไร ใครเก่งที่สุดในเกมและหล่อที่สุด
พี่ไม่ใช่แล้ว
และกูชื่ออะไร
พี่ชื่อพี่เปรม
ไม่เหมือนไอ้เหี้ยดำนี่ บอกพี่ไปซีพี่ไปซีเพื่อเรื่องคนดูอยู่แล้วไงพี่ทำให้ความสุขของพี่ล้วนๆเลยไอ้น้องรักเอ้ย
พี่ผมผมก็นั่งหาพี่อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
พี่ชายอยู่ไหน
กูจะดูไหนแล้วกูตายแล้วน้องเอ้ย เอ็ง แดงเดือดเอ้ยแดงเถือกน้องแดงเถือกแดงเถือกแดงเถือกแดงอ่าตายหนึ่งน้องเอ้ย ตายน้องตาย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 โอ้โห
ไอ้เอ็กซ์ไม่ตาย
เออแดงเถือกน้องโอ้ย
พี่ชายได้ไงอะ
พี่พี่พรุ่งนี้
พี่เล่นไฮไลท์หมดครับเล่นทุกวันครับวันไหนใครสร้างมาก็เล่นวันไหนไม่มีใครสร้างก็ไม่เล่นครับผมชิวๆแล้วพี่อ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
ผมไม่เล่นลิงไม่ได้ซื้อ
พี่ครับเดี๋ยวผมไปแล้วนะครับพรุ่งนี้มาใหม่โอเคน้องไปหาตายซะน้องเอ้ยไปหาหลับหานอนดีๆกินนมกินนมแม่นอนหลับซะน้องเอ้ยฝันดีนะครับ
เกินเกินเกิน
นมใหญ่ๆอ่ะ
ชายอยู่ไหนพี่ชาย
ฮะโยโยโยอยู่หลังอยู่หลังตึกครับผมตึกอโดเคนี่ครับ ตึกอโดเคนี่ครับผม
ป้า ป้าไม่ได้หมอ
หลังตึกแดงครับน้อง
มาฟัก
น่ะตายน้อง
ปาดขวาเพื่อหวังผล
หมอหมอเดี๋ยวผมไปแล้วนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับผม
ครับตัว
ว้าวได้เทียก เฮ้ยกูจะตาย โอ้โห โอ้โห ไอ้น้องไอ้เหี้ยมึงอย่าปั่นกูดีโอ้สมองกูรับไม่ได้ว่ะ อะแดงเทียกน้องเป็นไงพี่ตึงไหมชื่อพี่ขึ้นรัวๆเลยเมียน้อง
ไว้พี่แม่งตึงจังวะ
โอ้โหทำไรอยู่แล้วครับน้องโอ้โห แอคทีแล้ว
ว่าลามไม่ใช่คนเอฟซีพี่
โอ้ คนอะไรทั้งหล่อทั้งตึงใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่โคตรหล่อโคตรเฟี้ยวอ่ะ
โอ้ โอ้
พี่โคตรหล่อ พี่โคตรหล่อ
ใครใครใครว่าพี่นี้ไม่หล่อมาเจอกูได้
จริงน้องโอ้โหเว้ยไก่ไก่ควายควายโอ้โหพ่อมึงครับไก่ไก่ควายควายยินแม่เฮ้ยมึงคิดยังไงกับคนที่ด่ากูไก่วะน้อง
ผมว่าพี่ตึงที่สุดในโลกละ
จริง
ได้ใครว่าพี่เจมาเจอกับผมได้
ใช่
อืม พวกสตรีมเมอร์อย่างเงี้ยมันไม่มีใครไหวกับพี่เลยใช่ไหม
พี่เฟรมโคตรหล่อ
ไม่มีใครไหวอะพี่
จริง
อายุคงอายุโอเคไม่มีใครไหวอะ
<laughs> ทำอะไรอยู่แล้วครับน้อง
โอเคผมชนะอะพี่
อะไรนะ
เออหนึ่งหนึ่ง
โอ้ยเหี้ยอัด
คุณดูคนดูพี่แม่งเป็นล้านนะ
โอเค ไอ้ยิงหัวพี่ผิดเออ
เฮ้ย
ไม่ใช่
เอากูตายน้องเอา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 
เอาโดนเสื้อ
โดนเอาโดนอ่ะตัวน้อง
ไปดิวู้
หลังน้องหลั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 งน้องหลัง
นะ เฮ้ย
เฮ้ยน้องแดงเถื่อไม่ตายน้องแดงเถื่อไม่ตายน้องแดงเถื่อไม่ตาย เฮ้ยน้อง เฮ้ยเฮ้ยหัวนะหัวนะหัวนะ
รู้พี่ผมรู้ผมรู้
โอ้โหมันอยู่แล้วน้องมันต้องอย่างนี้อยู่แล้ว
เกมแม่งคุณภาพไอ้สัตว์
<laughs> แดงเถื่อน้อง <laughs> ขับคุยอะไรกันไอ้เหี้ย ขับเหี้ยอะไรกันเหรอ เออ เฮ้ย
ไอ้พี่ผมเจอพี่ละ
อัดตัวอัดตัวแม่งเลยเหี้ย เฮ้ยกูเจอหลาม เฮ้ย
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 ผมเกิน
คมจริงไอ้เหี้ย
โอ้บิน ทำได้ไงเหรอ พี่แม่งโนวันโนก็อดเกินไปละ
เอาเอากูตายเอาหลามเอาหลามยิงกูไอ้หลามยิงกูเอาน้องไอ้เนี่ยกูเจอแต่หลามคนอื่นกูไม่เจอเอาเอาเอากูตายโอ้
ชอบเลย
ไอหมูไอหมูหมูวันพ่อมึงไอ้มึงว่าไงมึงมึงว่ากูอ้วนไหมวะฮะกูถามดิน้อง
ตึงเกิน
มันมันว่าพี่หมู
อะไรนะครับผม
พี่จะกินตอนไหน
แม่ตีมทุกวันครับประมาณหกโมงก็ขึ้นแล้วห้าโมงครึ่งก็ขึ้นแล้วบางวันแล้วแต่ลมอ่ะน้องเอ้ย
โสดเฟซก่อน
เฮ้ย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 
กดออกไม่ได้ อ๋อกดเกิดมาได้
เออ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 
อ๋อ อะ
มาดีมาออกฝั่งนี้แน่นอนมาฝั่งนี้แน่นอนน้องสามสองหนึ่งฮาคีบกเกราะ เฮ้ยกูเจอกูเจอหลามกูเจอหลามกูเจอหลาม
อะไรนะพี่หาที่บอกบอก
เฮ้ยเราเรา
เฮ้ยพี่ผมเกิน
เฮ้ยหัวนะหัวนะหัวนะหัวหัวใครว่ากว่าตัวงอนงอนจริง
เอ้ย
ไอพี่ชายใจเย็น เฮ้ยพี่แม่งสเต็ปตึงเกิน
อยู่แล้วครับน้องน้องๆน้องๆทุกคนน่าจะน่าจะรู้อยู่แล้วแหละใช่ไหมล่ะ มาดิเอามาดิเฮ้ยไอ้แก่มันอยู่ไหนวะ
เฮ้ยอัดตัว
หัวหัว หัว ร้องอัดตัว ร้องอัดตัว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะผมใครที่เข้ามาก็ใครที่เข้ามาก็อย่าตะลึงความหล่อของพี่และความตึงของพี่นะครับ
หัว
หัว
รับรองพี่ว่า
เดินลงมาแทบตายพี่
เออ
ท้อง
บ้า เอ้ยกูโดนไหลเอ้ยเอ้ย
ต้องรอเลยจังวะ
โอ้โห
เฮ้ยเกมทำไรอะเจม
เฮ้ย
นั่ง
เฮ้ยเฮ้ยแดงเถื่อนแดงเถื่อนน้องมันทำไมแดงเถื่อนไม่ตายน้องเฮ้ยสองเม็ด
โอ้โดนอัดตัว
เอ็มไม่นั่งเอาไปโดนชักตัวหน้าคอมไปวันๆอะ
เออเออ เออ โอ้โหแม่งแดงเถือกไม่ตายว่ะน้อง
ตัวอัดตัวอัดตัวอัดตัว
โอ้
อัดเนี่ยข้าว
เฮ้ยกูเจอ
โอ้โดนอัดตัวเฮ้ย
เออโหพี่เก่งเกิน
โอ้โดนไอ้ไอ้โดนไอ้เสื้อม่วงยิงยิงกูแตกเลยอ่ะ
แตก
โดนในไอหัวแมงสาบยิงอัดตัวตาย
เฮ้ย ปอ
กูโดนตัวตายสู้ๆครับอยู่แล้วครับผมน้องไม่น้องไม่บอกพี่ก็สู้ทุกวันอยู่แล้วครับพอดีพอดีคนมันตึงคนมันหล่อคนมันก้อยคนมันอ้ออ้ออะไรอย่างเงี้ย ตึงจัดขาดอยู่แล้วครับน้องละพี่มันตึงอยู่แล้วเออกูโดนตัวตาย
ตัวตัวตาย
เฮ้ย นี่นี่แม่งสกิป
โอ้โหกูตายอีกแล้ว ไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่ฟังดิ สคริป
อยู่แล้วครับน้อง พี่มันอะเคยแบบโดนร้องไปเป็นรูปสคริปต์พี่
โดนอัดตัว
พี่แบบว่ามีคนร้องว่าพี่เป็นรูปมีคนร้องว่าพี่เป็นรูปสคริปต์อะน้องเองคิดยังไงวะ
ปาดขวาพ่วง และเปิด
มีทุกคนบอกว่ากูเป็นรูปสคริปต์อะไรเงี้ยน้องเอ้ย
ไอ้ไอ้หมวกมาไอ้หัวแมงสาบพี่มันมันตัวผม
เฮีย หมาเย็ดแบ้ เฮ้ย
เลยคงจะสั่ง
อายุเท่าไหร่คะอายุเจ็ดสิบแล้วครับผม
ประโยชน์นี่
เอาเอาเอ้ยจริงๆนะเว้ยกูอายุเจ็ดสิบจริงๆเว้ยน้องๆพี่แค่ย้อนย้อนอดีตมาพี่นั่งเครื่อง time machine มานะเว้ย
มาดิพี่ วันนี้เสร็จอ่ะ เฮ้ย ทำได้ไงอ่ะ
เฮ้ยโดนอัดตัวตายนู่น
พี่แม่งตึงเกินไปละ
ธรรมดาครับน้อง
โอ้โหโป พี่เล่นโปมันเนี่ย
ใช่ครับน้องใช่
มาแล้ว
เอ้ยไม่ใช่น้องไม่ใช่ อายุเจ็ดสิบหรอใช่แล้วครับน้องสาวพี่อายุเจ็ดสิบเองครับถ้าหน้าตาพี่แบบโอปป้าเกินไปก็ขอโทษทีด้วยนะครับผม
พี่สาวแล้วพี่